เอ่อ นี่คือตัวที่เรามีโอกาสจะได้ในวันนี้ใช่ไหม นี่คือรวมลีกชายใช่ไหมโบ ก็คือ top top เลยยกเว้นน่าจะเป็นแค่แบบว่าสี่ตัวล่างใช่ไหม น่าจะมีแค่สี่ตัวล่างที่ไม่ค่อย top แต่ว่าที่เหลือนี่บอกเลยว่าไส้แตกโบ แถวบนนี่ไส้แตก มาดูลีกอื่นกันบ้างนะลีกอื่นมี ซี อาร์ เซเว่น Lionel Messi นะโบ ซี อาร์ เซเว่น Lionel Messi My Dream Card แชท แล้วก็ลีกผู้หญิงนำมาโดยโซเฟียสมิธนะครับ ลอเรนเจมส์และไอทาน่าบอลมาติไมจี วันนี้บอกเลยว่าทุกตัวคือการขยับพัฒนาทีม เพราะนี่คือ ไอ ดี ใหม่ทุกคน ไอ ดี ผมโคตรจะว่างเปล่าเลยว่ะโบ Daily Login Dude แล้วก็มีอะไรเนี่ย End of an Era Julie Sawyer โบ End of an Era Julie Sawyer เฮ้ยมี ยู ที Champion อันที่สองมาเหรอ โคโบ ก็คือถ้าเกิดไม่ได้ สิบหก win คุณก็ไม่ได้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดคุณได้ สิบสี่ win ว้าว ไอเชี่ย ถ้าได้ โอ้โห ถ้าได้ สิบสอง win ก็ได้สามอันแล้วใช่ปะอุ้ยโอเจ thank you my G พี่ใหญ่เชลซี I will be there for sure โบ แล้วก็มี Ultimate Daily Play ใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรอ่ะโบ ก็เหมือนเหมือนเหมือนเดิมเนาะแชทเนาะ มีอะไรมาใหม่มั้งทุกคน โอ้โหเฮียเมนูแม่งกระตุกสัตว์เลยว่ะ คือกูเข้าใจความความรู้สึกแล้วไอ้เฮียเขาแบบว่า เพย์ ห้าแม่ง frame rate ต่ำกว่ามันเป็นยังไงอะ ยู ที Champion Upgrade ตัมบอตตาเตียโกซิวา bro เตียโกซิวาแชท ผมไม่สนค่าพลังแชท แล้วผมไม่สนอะไรทั้งนั้น bro ผมบอกเลยนะ ตัวตัวเล็กสเปคใครก็ตามแต่อาจจะแบบว่าไม่ไม่ได้ meta มากตัวเล็กๆ ราคาน่ารักน่ารัก bro I will be there แน่นอนแชท ผมจะต้องทำเตียโกซิวาเป็นอันแรกแน่นอน เตียโกซิวาผมจัดแน่นอน bro ไม่ต้องห่วงแชท ไม่ต้องห่วง bro นี่คือทีมของเรา bro ที่เราจะสร้างในวันนี้ทุกคน มาดูกันว่าตั้งแต่แต่วินาทีที่เป็นต้นไป ผมจะเปิดแพ็ค save ทั้งหมดที่ผมมี ที่ผมพอเก็บหอมรอมริบมา แล้วก็อาต้องทำ loop ด้วย loop player pick ด้วย bro มาดูกันว่าทีมนี้จะดีพอหรือเปล่านะครับทุกคน ไอ ดี ใหม่ใน Ultimate Let's go my G เราลืมเก็บประวัติของเราทุกอย่าง bro เราไม่ใช่ สิบหก win player เราไม่ใช่ สิบหก win streamer แล้วเราก็ไม่ใช่ Elite Division Player bro เพราะนี่คือ Div สิบ Player แชท นี่คือ moment ของ Div สิบ Player อีกอย่างหนึ่ง bro ในวันนี้จะเป็นการพิสูจน์ สอง ทฤษฎีแชท คือทฤษฎี ไอ ดี ใหม่ แล้วก็ทฤษฎีความโชคดีของผู้เล่น Division สิบ bro นั่นก็คือทางด้านของทฤษฎี New ไอ ดี Theory และ Div สิบ Theory โบโบ ว่าวันนี้ สอง อย่างนี้ทำให้ผมดวงดีหรือเปล่า ทุกสิ่งที่ผมเปิดนี่คือดวงของ Division สิบ โบ โอเคแชททฤษฎี สี่ ใบจับนะครับ จากปอน เอ ไอ ทุกคน ปอน เอ ไอ บอกว่า การทำสี่ใบคือสิ่งที่ W ที่สุดนะครับทุกคน Let's go โบ มาดูกันแชท ประเดิมได้ walk out my G เชี่ยหรือมันของแท้วะเนี่ย หรือมันของแท้วะเนี่ย Alright แชทสอง walk out bro ทฤษฎีสี่ใบจับ Another one my G มีคนส่งรูปมาอีกแล้ว Alright bro let's go วันที่สี่ Alright แชทสี่ใบจับ bro ถือว่าไม่แย่ bro let's go my first blue bro ฮาแลนด์ก็เฮียอะไรสัตว์ โคโคแปดสิบห้าคูณสี่ไปแชท here we go blue อี เอ ทำไมอะเพื่อน เทน เทนซ้ำอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ไอ้เฮียแปดสิบห้าคูณสี่ผมมันไม่มันไม่ walk out bro ผมมาทำไงอะไอ้เฮียแปดสิบห้าคูณสี่กูได้แปดสิบหกหนึ่งใบและแปดสิบห้าล้วน อี เอ what the heck อี เอ ได้โปรดได้โปรดได้โปรด การ์ดไลท์ Team of the Season การันตี my G Here we go เยอรมัน เยอรมัน โอตาเมนดี้เหรอ Fuck เจ็ดเจ็ดคูณห้ากูเยอะสัตว์ my G ยี่สิบกว่าซองอ่ะ ใช้เราแวะ แวะอีกสักนิดนึงไหม เราแวะอันนี้ไหม bro เราแวะซีเรียอากันไหมแชท เราแวะไหม Let's go my G ซีเรียอาการันตี bro อิตาลีแชท ซี เอ็ม bro เอาจริงๆนะ bro ไอ้เหี้ย ไอ ดี ไอ ดี เก่ากูได้ตัวเนี้ย นะ ขอร้องนะงั้นสิบเอ็ดตัวจริง my G เฮ้ยเอาไร bro เดยอง แชทแชทเดยองนี่สิบเอ็ดตัวจริงป่ะ bro ตัวนี้แปดสี่คูณเจ็ดแชท oh my god my G นี่แพ็คเข้าหวังผมเลยนะเว้ย oh my god แชทไม่เบิร์นด้วย bro โอ้โห that's pain bro star boy แชทกลับบ้าน bro กลับสู่ความรุ่งเรืองกูเริ่มอยากกลับบ้านแล้ว bro oh my god แชท oh my god แปดสี่คูณเจ็ดได้หนึ่งบอกเอา my G โอ้ still no blue bro still no blue แชทป๊อปปะป๊อปปะ double ให้กูหน่อยเถอะ rate สูงมาแล้วเว้ยแชทนี่ไงไอ้เฮียนี่ W fodder bro เค ดี บี yes สวยเพื่อนสาม walk out let's go ดิว่า bro แปดสามคูณสิบ no blue อีกแล้วไอ้เหี้ยแม่งออกซาก้าอีกวะเนี่ยโอ้ Oh my god chat emotional player สิบเอ็ดตัวจริงป่ะคนนี้สิบเอ็ดตัวจริงป่ะ PlayStation Plus Starter Pack chat let's go ผมได้โกเบลใช่ไหม Alright bro และ เบลโดฮิวาแชท <laughs> Give me ดินโย bro โอเคแชทคิงเคนนี่ bro คิงเคนนี่ usable my G แปดสิบสามคูณสิบ my G here we go blue ไอ้เหี้ยมันบอกยากจริง bro ผมสิ้นหวังแล้วโอซิมเฮม bro ผมเปิดช้าไปหนึ่งวัน โอซิมเฮม my G โลดี้ dude ผมเปิดช้าไปหนึ่งวัน bro โอ้ ได้โปรดดีเยผมต้องการสิบเอ็ดตัวจริง bro spam W หน่อย bro one of three เก้าสิบบวกแชท let's go moment นี้แหละอาเราโฮ yes yes my G yes I got W bro อาเราโฮ my G สิบเอ็ดตัวจริง bro <laughs> yes แปดสิบหกคูณสามไปเลย bro let's go เชี่ยไปหกคูณสามก็ไม่ blue เหรอ โอ้ my god แล้วได้แล้วโรเบอร์สันด้วย bro โอ้ my god แชทโอ้ my god กูจะตายตรงนี้ โอ้ my god กูจะ dead เลยว่ะ การันตีลาลิก้า bro let's go ขอตัวหลีกผู้ชายได้ไหมโอ้โหตัวยืมตัวยืมอ่ะแล้วก็ตัว super loan อ่ะนี่ตัวยืมหมดเลยบอตัวยืมสองใบใช่ปะเอาอะไรแชทผมเอาผมเอาลอตตาชีแล้วกันบอเดี๋ยวกูเอาวัดกินดีวะผมเอาผมเอาวัดกินดีกว่าบอ let's let's go วัดกินผมเปิดแปดสิบสี่คูณสิบแล้วกันไมจีผมไม่ได้ blue จากแพ็คอื่นบ้างเลยอ่ะ bro what the heck ผมนึกว่ามันจะออกง่ายได้กว่านี้สิอีกเนี่ยเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะ bro นี่คือนี่คือ urgent มากๆอะนะไม่ blue เลย bro ผมไม่ได้ expect อะไรแบบนี้เลย my G Let's go bro อย่าออกไปอีกนี่นะขอร้องไอ้ใช้อันนี้ผมผมขอร้องจริงนะเว้ยคือใครก็ได้มึงออกใครก็ได้มึงเอาซอมเมอร์มาก็ได้ Let's go bro จากอิตาลีนะมึงโอเคโอเชียนแมนโอเคแชท Let's go bro Let's go bro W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  bro Yes W bro W W แปดสามคูณยี่สิบ bro double blue เลยวะ double blue เธอขอร้อง Oh my god แชททำไมมันออกยากขนาดนี้ bro ผมออกยากมาก ยากเกินไปหรือเปล่าเพื่อนออกยากมาก โอ้แชท my boy is cook right now bro ใครวะฮาเกอร์เบิร์กเอาจริงว่าผมนึกว่าได้แฮนเซนทีแรกอะโอ้จีสัตผมต้องการการันตีเผื่อได้เกลือก็ยังดี การันตี my G ขอร้องเย ขอร้องใครก็ได้ที่ลงได้ ได้โปรด let's go bro ใครก็ได้เพื่อนที่ลงให้กูได้อะเยอรมัน bro กองหน้าแชท อย่างน้อยที่นี่ก็วิ่งเร็วใช่ไหมอืมแปดสิบเจ็ดคูณสาม my G แปดสิบเจ็ดคูณสาม bro double blue ได้ปะวะ Oh my god bro ลอยโฟ เริ่มต้นที่ แปดสิบเจ็ด ด้วย bro โอ้โห yo bro is freaking bad right now แปดสิบเจ็ดคูณสาม and I got แปดสิบเจ็ด สามใบ bro this is how we do my G เคิร์กเฮ้ย การันตี Team of the Season bro let's go ตัวที่ แปด เอาไร bro สเปน กองหน้า bro โอ้แชทโอ้ กูจะอ้วก สองแพ็คแชทสองแพ็ค bro let's go bro แพ็คแรก let's go อี เอ เยอรมัน Oh my god bro นั่นดูไม่ดีเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอเดยามี่ปะเฮ้ย not bad bro not bad my G not bad อเดยามี่ not bad my G ตัวจริงได้ ตัวจริง ตัวจริงสิบเอ็ดตัวจริง bro นาตะวัน สวีเดน ใครวะ โอ้โหเฮียใครก็ไม่รู้ bro นาน่าสิ หน้าที่มึงคือมีอย่างเดียวเลยคือลงเตียโกซีวา my G แปดสิบสามคูณยี่สิบ bro ผมขอเห็น double blue ได้ปะ Oh my god bro ไอเชี่ยได้ยากจริงๆมาผมยอมแล้วไอ้สัตว์ ผมยอมแล้ว มันได้ยากจริง my G ผมได้แค่ walk out เดียวได้ bro Oh my god แชทผมเห็นอะไรอยู่เนี่ย นี่คือทีมของเราใน สาม ชั่วโมงห้าสิบสี่นาที my G ดูดีมีอนาคต แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันดีกว่า bro พรุ่งนี้เรามีอะไรทำเยอะเลย ทั้ง Rivals ทั้ง futchamp whatever my G เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาหัวกันใหม่โอเคป่ะ bro